ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะพามากินอาหารครับ ร้านอาหารแฟนต้าแฟนต้ารีสอร์ทอยู่ที่ ร้านอาหารสะหวันนะเขตนะครับ อยู่ที่เมืองสะหวันนะเขต แขวงสะหวันนะเขตนะครับ ที่ประเทศ ลาวกลางอยู่ลาวกลางจากมุกดาหารผ่านมาแล้วจะไปเวียดนามนะครับ อยู่กลางไปกินข้าวนะครับในเวลาวันนี้ 16 ตุลาคมครับเวลาเที่ยงครับครับ เราไปดูกันครับ ไปกินข้าวกันครับอันนี้รถ ในบ้านเมืองนะครับ มีร้านปั๊มน้ำมัน plus นะครับอ่ะไปดูกันครับ มีอาหารอะไรบ้างครับ ครับ เราเข้ามากันแล้วครับ โอ้เป็นร้านอาหารครับ พี่น้องเราก็
อ่า
โอเคโอ้โห
แจกดิ
อร่อยอร่อยครับกำลังอะไรนะครับ
แจกดี
คิดว่าแม่แกจะถ่ายก่อน
โอ้เดี๋ยวหนูไปนั่งอีกที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยว
อืม
มีอะไรบ้างครับกับข้าวมีอะไรบ้าง
มีต้มไก่ครับน่ากินมากเลย
ต้มไก่แซ่บๆลาบ
มีต้มไก่
มีลาบ
มีลาบ
มีไข่เจียว
หมู
ไข่
ไข่เจียว
ค่ะ
เจียว
ก็ต้มกระดูกหมู
ผัดผักรวม
ผัดผักรวม
เดี๋ยวคิดถึงไข่เจียวนะ
อันนี้อะไรนะหมูอะไรนะหมูพันปี
หมู
ตอนนี้
หมู
พันปี
ขอให้ทานไข่เจียวกันก่อนนะคะเดี๋ยวจะคิดถึงไข่เจียว
พันปี <laughs> อันนี้โอเคครับ ขอบคุณครับ อาหาร เหมือนกับประเทศไทยไหมครับ
ใกล้เคียงค่ะใกล้เคียงค่ะ
ใกล้เคียงเนาะโอเคครับ เหมือนกันไหมครับ เหมือนกันใกล้เคียงเนาะไข่ก็คือไข่เนาะ
ไข่ก็คือไข่
ไก่ก็คือไก่เหมือนกัน <laughs> โอเคครับ โอเคครับ enjoy lunch ครับ โอเคครับ ครับ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันสักหน่อยครับ ก็น่าจะอร่อยครับ อาหารเหมือนอาหารไทยเลยครับ ทุกอย่างเหมือนกันครับครับสวัสดีครับ อ๋อ ไปห้องน้ำมาสามสาวครับ
มาค่ะ
ครับ มีชื่อร้านอาหารแฟนต้านะครับ ครับ จะเลี้ยงจ๋า
ไม่ไป
โอเคครับ เป็นไงรสชาติครูตูม เป็นไงบ้างครูตูม ใช้ได้เนาะ เหมือนคนไทยไหม โอ้เขาเคลื่อนอย่างครับเนี่ยครับ
เผ็ดบอก
ตำเขาเคลื่อนอย่าง ตำลาว ตำลาวครับ
ไม่ใช่ตำลาวนะลาวตำด้วย
ตำลาว
คนลาวตำด้วย
ครับโอเคครับ ไปกินกันก่อนนะครับ
เราโดยแท้ทรู
โอ้
บวม